ใจจะวาย ตงตงฟาดลุคถอดเสื้อ อวดซิกแพคแซบชวนหิวข้าว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตสาวๆถึงกับหัวใจจะวาย เมื่อนักแสดงหนุ่มตงตงกฤษกร ได้ออกมาปล่อยทีเด็ด หลังจากใช้เวลาว่างไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงใกล้ซัมเมอร์ที่ทะเล เรียกว่าไปทะเลทั้งที เจ้าตัวก็ไม่พลาดปล่อยความแซ่บเอาใจสาวๆที่ต่างรอซูมต้องผิดหวังเลยค่ะ โดยเจ้าตัวมาในลุคถอดเสื้อ โชว์ซิกแพคแน่นๆ กล้ามเป็นมัดๆ ผิวพรรณขาวนวลเนียน หน้าลูบไล้สัมผัสแบบขั้นสุดๆเลยจ้า ยืนโพสท่ารับลมทะเล รับแสงพระอาทิตย์ โอ้ยบอกเลยว่า คนก็งานดี วิวก็สวย ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดี ซึ่งงานนี้พอแฟนคลับสาวๆเข้ามาเห็นเซตนี้ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าหิวเลย พร้อมกับขย่มยอดไลค์ให้รัวๆ